เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณแซม เรื่องที่คุณแซมเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องในตอนที่เขาเข้ามาเที่ยวที่กรุงเทพในช่วงเทศกาลปีใหม่ การเดินทางท่องเที่ยวของคุณแซมในวันนั้นมันตรงไปตามแผนทุกอย่างที่วางเอาไว้ ยกเว้นอยู่เรื่องเดียว นั่นก็คือเรื่องผี คุณแซมเขาเป็นคนเชียงใหม่ครับเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเล็กๆในอำเภอสันทรายซึ่งตัวคุณแซมเองก็เป็นคนที่ชอบเที่ยวมากๆไม่ว่าจะวันหยุดเทศกาลไหนๆหรือว่าวันว่างใดๆก็แล้วแต่ตัวเขาเนี่ยจะหาเรื่องเที่ยวอยู่เสมอ เหมือนในครั้งนี้ครับคุณแซมวางแผนที่จะไปฉลองงานเคาน์ดาวน์ปีใหม่ที่สยามพารากอนในกรุงเทพตัวคนเดียวเลยความจริงแล้วเนี่ยหน้าไฮซีซั่นแบบนี้คุณแซมจะต้องอยู่สังสรรค์กับเพื่อนๆที่เชียงใหม่แต่บังเอิญว่าปีนั้นพวกเพื่อนของตัวเองเนี่ยไปฉลองปีใหม่ที่ญี่ปุ่นกันคุณแซมติดธุระสำคัญในวันหนึ่งในทริปนั้นตัวเองก็เลยไปด้วยไม่ได้ปีนี้ก็เลยจำเป็นจะต้องเที่ยวคนเดียวโดยปริยาย ด้วยความที่มันเป็นช่วงเทศกาลครับตัวเองเนี่ยก็รู้ดีหากวางแผนการเดินทางไม่ดีมันจะทำให้การเที่ยวสะดุด ในตอนนั้นทันทีที่คุณแซมรู้ว่าตัวเองจะมาฉลองปีใหม่คนเดียวที่กรุงเทพคุณแซมเองก็จองที่พักเอาไว้ล่วงหน้าก่อนหลายๆเดือนเลย แต่ก็อย่างว่าแหละ งานปีใหม่ทั้งทีใครๆเขาก็จองที่พักกันล่วงหน้าอยู่แล้วบางคนเนี่ยเขาจองล่วงหน้ากันเป็นปีเลยด้วยซ้ำ ซึ่งคุณแซมเองก็เลื่อนหาที่พักราคาไม่แพงมันเป็นโรงแรมเล็กๆอยู่ในตัวเมืองกรุงเทพสามารถเดินทางไปยังสยามพารากอนได้ง่ายๆเพียงแค่ขึ้นรถไฟฟ้าซึ่งโรงแรมแห่งนี้เนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ในตอนที่เดินทางมาถึงโรงแรมวันนั้นมันเป็นวันที่31ธันวาคมเวลาประมาณบ่าย 2หลังจากที่คุณแซมลงเครื่องมาแล้วก็ตรงมาที่เช็คอินที่โรงแรมก่อนเลยตั้งใจว่าจะเอาสัมภาระเนี่ยเก็บเข้าห้องแล้วก็จะออกไปเดินเล่นที่สยาม ในวันนั้นครับที่โรงแรมเนี่ยคนเยอะมากทั้งฝรั่งทั้งแขกทั้งคนจีน โอ้โหที่ล็อบบี้ตอนนี้เนี่ยนึกว่าอยู่ต่างประเทศ คุณแซมเดินตรงเข้าไปยังล็อบบี้เพื่อที่จะเช็คอินกับพนักงาน พอบอกชื่อ booking ไปพนักงานเขาก็วอหาเจ้าหน้าที่เพื่อเช็คห้องให้ ซึ่งห้องที่ตัวเองได้ในครั้งนี้ก็คือห้องเลขที่511และหลังจากที่ได้คีย์การ์ดแล้วคุณแซมก็เดินตรงไปยังห้องพักทันที ในห้องพักที่อยู่ตอนนี้ครับมันเป็นห้องพักเล็กๆไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรมากมายนักเหมือนเพียงแค่เอาไว้นอนตอนกลางคืนเพื่อที่จะออกไปใช้ชีวิตในกรุงเทพตอนกลางวันแค่นั้น โรงแรมกลางเมืองของกรุงเทพเนี่ยมันไม่ได้มีแต่หรูๆนะครับคุณผู้ฟัง โรงแรมที่มันเป็นโรงแรมรูหนูหรือว่าโรงแรมที่มันมีราคาไม่สูงเนี่ยส่วนมากแล้วนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวกันมันจะเป็นประมาณว่า backpacker ครับขอแค่พักเฉยๆไม่ได้ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆจากโรงแรมเลย ซึ่งข้อดีของโรงแรมพวกนี้เนี่ยก็คือราคาถูกแถมอยู่ในแหล่งชุมชนที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก และโรงแรมประเภทที่ว่าเนี่ยแหละครับคือโรงแรมที่คุณแซมเขาจองเอาไว้ ทุกอย่างในห้องของโรงแรมแห่งนี้เนี่ยมันดูปกติดีแต่เตียงตรงหน้าเนี่ยสิมันดันเป็นเตียงคู่ทั้งๆที่ตอน booking คุณแซมระบุลงไปในรายการจองชัดเจนว่าขอเป็นเตียงเดียว และเนื่องจากที่คุณแซมเคยทำงานเกี่ยวกับโรงแรมมาครับพอมองแวบเดียวก็รู้แล้วว่าเตียงที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยมันเป็นแบบต่อกันได้คือมันสามารถแยกออกเป็นเตียงคู่ได้แล้วก็เอามารวมกันเป็นเตียงใหญ่ได้เพียงแค่ลากเตียงทั้งสองมาชนกันแล้วก็ปูผ้าปูที่นอนทับก็จบเรื่อง พอรู้แบบนั้นแล้วคุณแซมก็พยายามออกแรงเลื่อนเตียงที่อยู่ข้างๆให้มาชนกัน แต่ยกยังไงก็ยกไม่ได้เลื่อนยังไงเตียงมันก็ไม่ยอมขยับจนตัวเองเนี่ยต้องโทรไปที่ล็อบบี้บอกที่ล็อบบี้ให้ส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นมาขยับเตียงให้หน่อยซึ่งพนักงานปลายสายเนี่ยเขาก็ตอบรับเพียงแค่คำว่าค่ะคำเดียวเลย ในตอนนั้นด้วยความที่นั่งเครื่องบินมาเป็นชั่วโมงพอนั่งเอนหลังแล้วก็รอพนักงานมาเลื่อนเตียง5นาทีก็แล้ว10นาทีก็แล้วแต่มันยังไม่มีใครมาช่วยขยับเตียงเลย เอนหลังไปเอนหลังมาตัวเองก็ชักจะง่วง และคุณแซมเองก็คล้อยหลับไป ในตอนที่หลับไปตัวเองก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าพื้นในห้องเนี่ยมันสั่นสะเทือน และมันก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีคนเดินผ่านไปผ่านมารอบตัว ในตอนนั้นรู้ได้ในทันทีครับว่าพนักงานเนี่ยเขาน่าจะมาขยับเตียงให้แน่นอนด้วยความที่ตัวเองกำลังงัวเงียจากการนอนหลับจากที่นอนตะแคงข้างอยู่คุณแซมจึงพลิกตัวกลับมา แต่ทันใดนั้น ตัวเองก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่า เราล็อกห้องนี่หว่า แล้วถ้าเป็นพนักงานจริงๆเนี่ยเขาต้องเคาะประตูขออนุญาตเข้าห้องสิ คุณแซมตกใจแล้วก็ลืมตาขึ้นมาในทันทีปรากฏว่าตอนที่ลืมตาขึ้นมาเนี่ยตัวเองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งหันหลังอยู่ที่เตียงข้างๆคุณแซมลุกพรวดขึ้นมาจากที่นอนแล้วก็ขยี้ตาใหญ่เลยแต่มันกลับกลายว่าที่เตียงข้างๆเนี่ยมันมีแต่ความว่างเปล่ามันไม่มีผู้หญิงที่ไหนเลยสักคน เมื่อกี้เนี่ยตัวเองคงตาฝาดไปเอง แต่ มันก็แปลกเหมือนกัน เพราะว่าที่เตียงข้างๆตอนนี้เนี่ยมันดันมีรอยยับ มันเป็นรอยยับเหมือนกับว่าเพิ่งมีคนมานั่งที่เตียงแล้วก็ลุกออกไปเมื่อกี้นี้เลย ซึ่งตัวคุณแซมเองก็จำไม่ได้นะครับว่ารอยยับที่เตียงเนี่ยมันมีอยู่แล้วตั้งแต่แรกหรือเปล่าหรือว่าตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนไปนั่งแล้วก็ลืม ในเมื่อจำไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปปัดเรื่องนี้ตกไป ส่วนเรื่องผู้หญิงที่เห็นนั่งหันหลังเมื่อกี้เนี่ยคุณแซมก็โทษตัวเองว่าตัวเองตาฝาด และจนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีพนักงานคนไหนขึ้นมาขยับเตียงเลยจนกระทั่งตัวคุณแซมจะออกไปเที่ยวด้านนอกมันก็ยังไม่มีใครขึ้นมาอีก ตอนที่ลงมาชั้นล่างของโรงแรมครับคุณแซมก็ได้บอกพนักงานที่ล็อบบี้ไปว่าเมื่อกี้เนี่ยโทรลงมาขอให้ไปช่วยขยับเตียงที่ห้อง511ตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้ยังไม่มีคนขึ้นไปเลยและตอนนี้ตัวผมเองจะออกไปธุระแล้ว ยังไงรบกวนให้คนขึ้นไปขยับเตียงทำให้เป็นเตียงใหญ่หน่อยแล้วกัน เข้าไปได้เลยเพราะว่าในห้องเนี่ยมีแค่เสื้อผ้าไม่มีของมีค่าอื่นๆพอสั่งพนักงานแบบนั้นแล้วคุณแซมก็เดินทางไปเที่ยวต่อ จนกระทั่งเวลามันผ่านไปคุณแซมเคาน์ดาวน์เสร็จแล้วก็กลับถึงโรงแรมประมาณเกือบๆตี 2ได้ พอเปิดประตูเข้าห้องมา อ้าวเตียงยังอยู่สภาพเดิมเลย พนักงานยังไม่มาขยับเตียงให้อยู่ดี ไม่รู้ทำไมสั่งยากสั่งเย็นขนาดนี้ตอนนั้นด้วยความเมาครับตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้สนใจแล้วรีบเข้าห้องน้ำอาบน้ำแล้วก็ตั้งใจจะนอนหลับเพราะว่าดื่มมาเยอะมากตอนนี้เนี่ยเวียนหัวไปหมด ซึ่งในระหว่างตอนที่ตัวเองกำลังอาบน้ำอยู่ อยู่ๆคุณแซมก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากในห้อง มันเป็นเสียงเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีคนกำลังกระโดดอยู่บนเตียงในห้อง เสียงคนกระโดดมันดังเป็นจังหวะ ตุบ ตุบ มันเหมือนมีเด็กมากระโดดเล่นบนเตียงยังไงอย่างนั้นเลยตอนที่ได้ยินเสียงนี้คุณแซมถึงกับปิดฝักบัวแล้วก็เงี่ยหูฟัง คุณแซมหยุด แต่มันเหมือนกับว่าเสียงคนกระโดดเล่นในห้องเนี่ยมันก็จะหยุดตามซะอย่างนั้น ในตอนนั้นตัวเองทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับนอกจากจะรีบอาบน้ำให้เสร็จแล้วก็รีบเข้านอน เพราะว่าในพรุ่งนี้ช่วงสายเนี่ยคุณแซมวางแผนจะไปไหว้พระที่วัดพระแก้วฉลองปีใหม่ด้วย หลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จคุณแซมก็ล้มตัวนอนในทันทีแต่หลังจากหลับไปได้ไม่นาน มันก็มีเสียงเหมือนคนหัวเราะคิกคิกคักคัก มันเป็นเสียงคนหัวเราะแบบเล่นๆเหมือนหัวเราะแบบคนกำลังสนุกที่กำลังได้แกล้งคนอื่น และเสียงหัวเราะที่ได้ยินนี้มันก็มีเสียงคนพูดจาอะไรสักอย่างดังมาจากผนังซึ่งพอตั้งใจฟังดีๆเสียงนั้นมันเป็นเสียงของคนจีนกำลังคุยกันเสียงดังในห้องข้างๆเหมือนกับว่าเขาเมาแล้วเขาก็คุยกันเสียงดังลั่นเลยตอนนั้นเนี่ยตัวเองรำคาญมากๆรำคาญถึงขั้นตะโกนออกมาเสียงดังกลางห้องตัวเองว่า เบาๆหน่อยได้ไหม พอตะโกนไปแบบนั้นคุณแซมก็บ่นพึมพำกับตัวเองไอ้คนจีนพวกนี้เนี่ยคุยกันเสียงดังจัง ปกติก็พูดกันเสียงดังอยู่แล้วพอเมาเข้าหน่อยยิ่งดังใหญ่เลย แต่พอสิ้นเสียงคำพูดที่ตัวเองบ่น อยู่ๆมันก็มีเสียงเย็นๆเสียงเล็กๆเสียงแหลมๆดังมาจากทางด้านหลังคุณแซม รำคาญเหรอ ตอนนั้นเนี่ยคือคุณแซมเขานอนตะแคงข้างอยู่ เสียงที่ได้ยินนี้มันดังอยู่ใกล้ๆคำว่ารำคาญเนี่ยมันเป็นภาษาไทยที่ตัวเองคุ้นเคยเนี่ยแหละ และคุณแซมเองก็มั่นใจมากๆว่าเสียงที่ได้ยินมันไม่ได้ดังมาจากห้องข้างๆอย่างแน่นอน ตอนที่ได้ยินเสียงนี้ใจของคุณแซมเนี่ยเต้นรัวมาก ตกใจมาก แต่ก็ไม่กล้าหันไป เสียงมันดังอยู่ใกล้ตัว และพอไม่ตอบเสียงนั้นกลับไป เสียงนั้นเขาก็ดันหัวเราะใส่อีก มันเป็นเสียงคนหัวเราะคิกคักในลำคอ หันมานี่สิ ตอนที่ได้ยินคำถามที่สองเนี่ย ตัวเองเกือบจะร้องไห้แล้วครับ สติกำลังจะแตก เสียงผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาสั่งให้หันหลังกลับไป คุณแซมในตอนนั้นพยายามจะสวดมนต์ แต่ว่าความกลัวในหัวเนี่ยมันลบความทรงจำของตัวเองไปหมดเลย จำบทสวดมนต์ไม่ได้สักบท แม้แต่นะโมตัสสะธรรมดาเนี่ยคุณแซมยังจำไม่ได้เลย กูบอกให้มึงหันมา คุณแซมในตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเป็นลมแล้วครับ รวบรวมความกล้าแล้วก็พลิกตัวกลับไป จนทำให้ตัวเองเนี่ยได้เห็นว่าที่ใต้ผ้าห่มที่คลุมหมอนอยู่ที่เตียงข้างๆ ตอนนี้มันมีใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขียวช้ำ เขียวเหมือนคนกำลังอืด ดวงตาของเขาเบิกโพลงจนเกือบจะถลนออกมาด้านนอก แต่ใบหน้าอันสยดสยองนี้มันดันมีรอยยิ้มสุดพิลึก เพราะว่าใบหน้าของเขามันดูเหมือนศพ แต่เป็นศพที่มันยิ้มกว้างจนเห็นฟันในปากครบทุกซี่เลย พอเห็นแบบนั้นแล้วตัวเองก็ร้องจากด้วยความกลัวเสียงดังเลย คุณแซมลุกพรวดขึ้นมาจากเตียง แต่ยังไม่ทันจะได้ก้าวเท้าลงจากเตียงเลย ตอนนั้นเนี่ยตกใจสุดขีดจนภาพในหัวมันดำมืดไปหมด คุณแซมสลบทั้งๆที่ตัวเองกำลังยืนอยู่แบบนั้นนั่นแหละ มันอาจจะฟังดูแปลกนะครับ คือเหมือนประมาณว่าแรงเฮือกสุดท้ายของคุณแซมเนี่ย คุณแซมใช้ในการยืนขึ้น และตัวเองก็หมดสติไปเลย เพราะว่าช็อกกับภาพที่เห็นมากๆ ในตอนที่สลบไป สติมันก็ยังคงอยู่ แต่มันเป็นสติที่มีความรู้สึกจางๆ ไม่ได้มีความรู้สึกเต็ม 100% มันคล้ายกับคนกึ่งหลับกึ่งตื่น ภาพที่คุณแซมเห็นในความรู้สึกหลังจากที่สลบไปก็คือ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาลุกขึ้นมาจากเตียง แล้วก็เดินวนไปวนมา คือเดินวนไปวนมาอยู่รอบเตียงนั้น นั่งนั่งนอนนอนกระโดดไปกระโดดมา ทำวนเวียนอยู่แบบนั้น โดยที่ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้เดินออกจากเตียงเลยแม้แต่ก้าวเดียว คุณแซมสลบไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับ รู้เพียงแค่ว่าความรู้สึกของตัวเองเนี่ยค่อยๆกลับมาทีละน้อยทีละน้อย จากที่เห็นภาพเบลอๆ สายตามันก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งสายตาชัดขึ้นเท่าไหร่ ภาพของผู้หญิงคนนั้นที่เตียงข้างๆเนี่ยมันก็ค่อยๆจางหายไปเท่านั้น ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยกลับมาที่ปลายนิ้วมือเป็นที่แรก ค่อยๆขยับนิ้วได้ ตามมาด้วยขยับแขนได้ จนกระทั่งคุณแซมลุกขึ้นมานั่งได้ เวลาในตอนนั้นมันคือตีสี่กว่าๆคุณแซมจำได้ครับว่าตัวเองนอนไปตอนตีสองครึ่งแสดงว่าตัวคุณแซมเองเนี่ยหมดสติไปเป็นชั่วโมงเลย และพอสติกลับคืนมาได้ 100% แล้ว คุณแซมก็รีบใส่เสื้อแล้วก็โกยทุกอย่างลงกระเป๋าเป้ ค่อยๆเกาะผนังแล้วก็เดินก้าวเท้าลงไปที่ล็อบบี้ชั้นล่างทันที ในตอนที่เดินลงไปที่ล็อบบี้ตัวคุณแซมเองก็ถามพนักงานว่าขอนอนที่ล็อบบี้ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเช็คเอาท์ออกตอนเช้า ซึ่งพนักงานเขาก็ตอบว่าได้ แต่ก็มีถามกลับมานะครับ ว่าทำไมถึงมานอนข้างล่าง ทำไมไม่นอนที่ห้อง ก่อนที่คุณแซมจะตอบพนักงานกลับไป ตัวเองก็รู้ดีครับ ว่าพนักงานที่นี่เนี่ยเขาต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับห้องพักเลขที่511ต้องรู้ว่ามันมีผีแน่นอน ถึงว่าล่ะ เรียกให้มาช่วยขยับเตียงตั้งหลายรอบไม่มีใครขึ้นมาเลยสักคน คุณแซมเองจึงพูดกับพนักงานไปแค่สั้นๆครับ ว่าพี่พักห้อง511พูดแค่นี้จริงๆ ไม่ได้พูดอะไรไปมากกว่านี้เลย ซึ่งพอพนักงานได้ยินว่าตัวเองพักห้อง511เขาก็ไม่ถามต่อกันอีกเลยครับ เหมือนรู้อยู่แก่ใจว่าที่นั่นเนี่ยมันมีอะไรแน่นอน หลังจากนั้นประมาณ2ชั่วโมงได้ คุณแซมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่าฟ้ามันสว่าง ตัวเองเนี่ยเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ที่ล็อบบี้แล้วก็ขอเช็คเอาท์ออก แต่ก็นะ คุณแซมดันลืมสายชาร์จโทรศัพท์เอาไว้บนห้องอีก ในตอนนั้นจึงขอให้พนักงานคนหนึ่งครับช่วยเดินขึ้นไปหยิบสายชาร์จที่ห้องเป็นเพื่อนหน่อย บอกเขาไปตรงๆครับว่าไม่กล้าไปคนเดียวแล้ว ในตอนที่หยิบสายชาร์จออกมาจากห้องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยืนอยู่ในลิฟต์กับน้องพนักงาน2คน คุณแซมเองก็ถามน้องเขากลับไป ว่าห้องนั้นเนี่ยมีผีใช่ไหม พวกน้องรู้อยู่แล้วใช่ไหม แต่พอน้องพนักงานเขาได้ยินคำถามแบบนั้น น้องเขาก็ได้แค่ยิ้มยิ้มแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรกลับมา คุณแซมเองก็รู้ครับว่าที่นี่มันคือที่ทำงานเขา ตัวเขาเองคงไม่ได้อยากพูดอะไรเยอะ น้องเขาน่าจะกลัวกระทบกับหน้าที่เขาอะไรทำนองนั้น คุณแซมเองก็เลยบอกน้องเขาไปครับว่าไม่ต้องพูดก็ได้ แค่พยักหน้าหรือไม่ก็ส่ายหัวพอ ตอนนั้นตัวเองย้ำคำถามเดิมกับน้องเขาไป ว่าในห้องเนี่ยมีผีใช่ไหม มีคนตายในห้องใช่ไหม ซึ่งน้องพนักงานคนนั้นเขาก็พยักหน้ารับทั้งสองคำถามเลย พอรู้แบบนั้นแล้วคุณแซมก็ไม่ได้โทษใครครับโทษตัวเองเนี่ยแหละที่ดันซวยมาจองโรงแรมห้องนี้ใครมันจะไปคิดว่าห้องนั้นเนี่ยผีดุและจะไปโทษพนักงานก็ไม่ถูกเพราะว่าตัวพนักงานเองก็มีหน้าที่แค่ทำงานบริการที่นี่เท่านั้นไม่ได้มีหน้าที่ไล่ผี หลังจากวันหยุดในช่วงนั้นครับคุณแซมเองก็กลับมาทำงานของตัวเองต่อซึ่งสิ่งที่คุณแซมเจอที่โรงแรมในกรุงเทพตอนปีใหม่นั้นเรื่องนี้เนี่ยมันคาใจมากๆคุณแซมเขาพยายามหาข้อมูลต่างๆนานาทั้งรีวิวทั้งกระทู้ต่างๆในเว็บบอร์ดคนไทยทั้งกระทู้ในเว็บบอร์ดต่างชาติแต่มันแทบจะไม่มีข้อมูลของโรงแรมแห่งนั้นที่ตัวเองเข้าพักเลยและข้อมูลเดียวที่คุณแซมได้มาจากอินเทอร์เน็ตก็คือโรงแรมแห่งนี้เนี่ยถูกประกาศขายในปี 2014 และหลังจากนั้นมาโรงแรมแห่งนี้ก็ถูกเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเจ้าของไปเลยข้อมูลต่างๆในโรงแรมเนี่ยมันก็เลยขาดหายไปตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา และเรื่องที่คุณแซมเจอผีนี้คุณแซมก็เอามาเล่าให้กับปู่หนานฟังครับ คำว่าปู่หนานครับคุณผู้ฟังคนในภาคเหนือบางจังหวัดครับเขาจะเรียกปู่หรือว่าผู้อาวุโสที่ผ่านการบวชมาแล้วเนี่ยเรียกว่าหนาน อย่างบ้านผมเนี่ยก็เรียกปู่ผมปู่ที่เคยผ่านการบวชแล้วก็ศึกหาลาเพศมาเนี่ยเรียกว่าหนานเหมือนกันบ้านผมเองก็มีปู่หนานบ้านของคุณแซมก็มีปู่หนานคำนี้มันจะได้ยินเฉพาะคนในภาคเหนือนะครับผมไม่รู้ว่าทางภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือตอนล่างเนี่ยเขาเรียกคนที่เคยบวชแล้วก็สึกออกมาว่าหนานหรือเปล่า ถ้าอย่างภาคกลางเนี่ยถ้าให้คุ้นๆเขาก็เรียกว่าทิศครับคุณผู้ฟังซึ่งปู่หนานของคุณแซมเนี่ยท่านมีอายุเยอะแล้วน่าจะประมาณ95หรือว่า96ปีนี้เนี่ยแหละ เวลาที่ปู่หนานแกพูดเนี่ยต้องตั้งใจฟังดีๆเลยเพราะว่าเสียงของปู่หนานแกแหบแห้งแหบซะจนแทบจะฟังไม่รู้เรื่องแล้วและคำแรกเลยที่ปู่เขาแนะนำหลังจากที่คุณแซมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังปู่เขาแนะนำให้ไปทำบุญซะ ดีนะที่ขวัญไม่หลุดหายไปตัวเองก็มาเข้าใจในตอนนี้เนี่ยแหละครับว่าคำว่าขวัญหายเนี่ยมันคือคนที่เขาคลองสติตัวเองไม่อยู่ปู่บอกว่าดีหน่อยที่บุญยังรักษาให้ปลอดภัยกลับบ้านมา แถมปู่เขายังบอกอีกนะครับว่าสิ่งที่คุณแซมเจอเนี่ยมันอาจจะเป็นผีที่มันสิงอยู่ที่ห้องพักของโรงแรมแห่งนั้นเนี่ยแหละและส่วนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวนี้ก็คือเตียงนอนเตียงนั้นเตียงนั้นมันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันจะสามารถเป็นสื่อให้กับดวงวิญญาณดวงนั้นได้มันอาจจะเป็นของที่เขาเคยใช้หรือไม่ก็อาจจะเป็นชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งในร่างกายเขาหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือตอนที่ดวงวิญญาณดวงนั้นเขายังมีชีวิตอยู่ เขาเคยตายตรงนั้น เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอุทาหรณ์สำหรับคุณแซมเลยครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาตัวเองก็ไหว้พระสวดมนต์ มีเหรียญครูบาที่นับถือห้อยบูชาอยู่ที่คอตลอดเวลาซึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาตัวเองก็ไม่เคยเจอผีหรือไม่เคยเจอเรื่องเร้นลับอะไรอีกเลยมันเหมือนกับว่าคุณแซมเองสามารถเจอได้เฉพาะที่โรงแรมแห่งนั้นเท่านั้น ที่พนักงานเขาไม่ได้บอกเนี่ยจริงๆแล้วก็เอาผิดเขาไม่ได้นั่นแหละครับเพราะว่าใครก็รักงานที่ตัวเองทำทั้งนั้นหรือว่าบางคนเขาอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้หรือไม่เขาก็รู้เนี่ยแหละแต่ว่าถูกสั่งห้ามว่าห้ามพูดถ้าพูดไปแล้วมันอาจจะมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานเขามันก็เลยกลายเป็นว่าน้ำท่วมปากซึ่งเรื่องพวกนี้ผมก็เคยพูดไปในหลายๆคลิปวิดีโอครับคุณผู้ฟังไม่ว่าสถานที่ตรงนั้นจะเฮี้ยนสักแค่ไหน แต่มันไม่ใช่ว่าคนไปเข้าพัก100คนแล้วจะเจอ100คน มันเป็นไปไม่ได้ครับ คนที่เข้าพักแล้วเจอหรือว่าคนที่ไปในสถานที่แห่งนั้นแล้วเจอจริงๆเนี่ยบางทีอาจจะมีบุญมีกรรมสัมพันธ์กันหรือไม่ดวงจิตเขาสามารถสื่อสารกันได้หรืออย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยคนที่ไปเจอเขาอาจจะเป็นคนมีเซนส์หรือว่าสื่อได้อะไรทำนองนั้นเพราะฉะนั้นครับเที่ยวให้สนุกอย่าไปคิดมากเลยครับว่าที่นั่นมีผีมีเผลอหรือเปล่าพื้นที่ทุกตารางนิ้วในประเทศนี้ครับผมคิดว่ามันน่าจะมีคนเคยตุยมาแล้วทั้งนั้นแหละเพียงแค่เขาตุยมานานมากน้อยแค่ไหนแล้วเท่านั้นเองส่วนเรื่องดวงวิญญาณในห้องพักห้องนั้นแน่นอนล่ะถ้าเปิดการ์ดมาสักขนาดนี้แล้วผมคิดว่าเขาน่าจะเคยจากไปในห้องห้องนั้นคือตายในห้องนั้นนั่นแหละคุณผู้ฟังซึ่งถ้าหากถามผมว่าแล้วทำไมเขาไม่ไปเกิดผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับเขาอาจจะมีห่วงหรือไม่เขาอาจจะไปไม่ได้เห็นคุณแซมบอกว่าเห็นเขายืนอยู่ในเตียงเตียงนั้นเดินอยู่บนเตียงเตียงนั้นนั่งอยู่บนเตียงเตียงนั้นผมคิดว่าเตียงเตียงนั้นนั่นแหละเป็นเตียงที่ผูกมัดเขาหรือไม่ก็จำกัดพื้นที่เขาให้เขาไปไหนไม่ได้ และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณแซมตัวคุณเองคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเขาต้องการอะไรจากคุณแซมกันแน่คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิก member กับช่องเราก็ได้นะครับทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านติดอยู่ด้านหลังชื่อคุณด้วยและนอกจากนั้นก็คือจะมีชื่อของคุณผู้ฟังปรากฏในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนเดือนนั้นเลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ